ครับ ก็ กดติดตามไว้ครับ กด Subscribe กดถูกใจไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว ผมก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะฮะเกี่ยวกับการประกาศรับซื้อนะฮะเหรียญกษาปณ์ต่างๆนะฮะหรือจะเป็นของแปลกของอะไรต่างๆนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปลงเรื่อยๆไม่สร้างกระแสแน่นอนนะฮะสำหรับช่องของผมไม่สร้างกระแสนะฮะผมเป็นคนรับซื้อเองนะฮะผมมี แฟนเพจนะฮะสามารถเข้าไปติดตามได้นะฮะผมก็จะมีการรับซื้ออยู่ทุกวันนะฮะมีของเข้าทุกวันนะฮะก็จะโพสต์ลงทางหน้าเพจนะฮะผม อันเนี้ยวันเนี้ยผมจะมาสอนดูนะฮะเกี่ยวกับ เหรียญ1บาทของรัชกาลที่10ซึ่งคลิปก่อนจะเป็นเหรียญ5บาทนะฮะที่มีการรับซื้อในราคาสูงถึง 8,000 บาทนะครับผม ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองกดเข้าไปดูได้นะฮะผม อันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะเป็นเหรียญของรัชกาลที่10นะฮะ เหรียญ1บาทที่เห็นอยู่เป็น ของปี61นะครับผมเป็นปี61ซึ่งตอนนี้ผมประกาศรับซื้อในราคา500บาทนะครับผม มีความพิเศษยังไงแปลกยังไง มาดูกันนะฮะ เหรียญรัชกาลที่10ครับ1บาทนะฮะ ย้ำว่าเป็น1บาทนะครับผม คือถ้าดูเผินๆนะก็คือ มันแปลกยังไงอ่ะมันก็เหรียญ1บาทปกติไหม <laughs> โอเคนะฮะ ดูอย่างนี้ก็ดูแบบปกตินะครับแล้วผมจะมาสอนนะฮะอันนี้เป็นแบบที่ ปกติฮะเหรียญนี้เป็นแบบที่ปกตินะฮะดูยังไง ดูหัวกับก้อยนะครับผมดูหัวกับก้อยซึ่ง เนี่ยฮะ นี่คือแบบปกตินะฮะ หัวกับก้อยสังเกตนะฮะสังเกตนะฮะเนี่ยฮะ หัวกับก้อยเนี่ยเขาจะกลับกันนะฮะเนี่ยแบบเนี้ย นี่คือแบบปกติครับ หัวก้อยกลับกันแบบนี้ แบบนี้ผมไม่ได้รับซื้อนะฮะหลายคนแบบเข้าใจว่าผมรับซื้อเหรียญรัชกาลที่10ก็ส่งมาเลย <laughs> ถ่ายรูปส่งมาเลยว่า ราคา500ใช่ไหมครับ คือว่าผมรับซื้อเหรียญที่มันมีความพิเศษฮะไม่ใช่แบบธรรมดานะฮะผม นี่คือแบบปกตินะฮะหัวก้อยมันจะกลับกันแบบนี้ฮะ นี่ชี้ขึ้นครับผม มาดู เหรียญที่รับซื้อกันครับในราคา500บาท มันพิเศษยังไง เนี่ยฮะ นี่คือด้านหัวนะฮะ พอเราพลิกปุ๊บ นี่เป็นด้านก้อยครับด้านก้อยชี้ขึ้น ด้านหัวชี้ขึ้น เนี่ยฮะเหรียญนี้เนี่ยมันเกิดจากการผลิตผิดพลาดนะฮะจากกองกระสาบ ก็เป็นที่นิยมนะฮะเป็นที่นิยมของนักสะสมนะแล้วก็มีการซื้อขายจริงๆฮะผมเองก็รับซื้อในราคา500บาทนะครับผม ใครมีเนี่ยสามารถทักมาขายผมได้ทางเพจนะฮะ ทางเพจนะฮะซึ่งผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ เนี่ยฮะ ชี้ขึ้นแบบนี้ครับ รับซื้อ 500 บาทครับ ดูไม่ยากเลยครับ ดูแค่นี้เองครับ หัวก้อยฮะ เวลาจะส่งมาขายเนี่ย ก็ <laughs> รบกวนเลยนะฮะ รบกวนฮะ ก็ถ้าจะให้ดีเนี่ย ถ่ายมาเป็นคลิปเลยฮะ ถ่ายมาเป็นคลิปแบบนี้ แล้วก็หมุนให้ผมดูแบบนี้ เนี่ยฮะ หมุนให้ผมดูแบบนี้ ผมรับซื้อเลยนะฮะ ถ้ามันตรงแบบนี้ แต่ถ้าคุณถ่ายมาปุ๊บ ถ่ายหัวก็มาแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยน ถ่ายก้อยมาแบบนี้ <laughs> แบบนี้ผมก็ไม่รู้นะฮะว่ามันใช่แบบที่รับซื้อหรือเปล่านะครับผม ก็ยังไงก็ถ่ายมาเป็นวิดีโอแล้วกันนะครับ ผมจะได้ตอบได้เร็วเลย ครับผม สำหรับวันนี้ก็พามาดูนะฮะ มาสอนดูนะฮะ เหรียญ 1 บาทนะฮะ แล้วก็ยังมีอีกหลายแบบหลายชนิดนะฮะที่มีการรับซื้อนะครับ ก็จะทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าถูกใจ วิดีโอนี้มีประโยชน์ยังไงก็รบกวนนะฮะ กดถูกใจกด Subscribe นะฮะ ติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ